สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาช่วงเย็น หน่อยนะครับผมพอดีช่วงเช้าติดภารกิจนิดหน่อยครับผมวันนี้ก็ราคา300 บาททุกรายการเหมือนเดิมครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือราคา500 บาทเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับวันนี้ก็ได้พระสมเด็จ มาอีก1ชุดครับผมเห็นพี่ๆหลายคนถามหากันครับผม วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับผมนี่ครับอันนี้เป็น สมเด็จเกศชัยโยครับผมนี่ครับอันนี้กี่ชั้นนะครับไม่ได้นับเลยพระเพิ่งมาครับผมนี่ครับ1 2 3 4 5อันนี้6ชั้นอกตลอดครับผมนี่ครับนี่ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบบางๆครับผมนี่ วันนี้เพิ่งได้มาก็นำมาเสนอพี่ๆ กันเลยครับผมเผื่อพี่ๆท่านใดชื่นชอบครับผม นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข1ครับผม นี่ก็จะเป็นด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข1นะครับราคา300 บาทครับ วันนี้ก็จะ300 บาททุกรายการเลยเนาะขออนุญาตไม่แจ้ง ราคาตามเบอร์เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ พี่ๆท่านใดที่ซื้อกันประจำซื้อขายกันประจำก็ รู้ราคากันดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่า300 บาททุกรายการครับผมถ้าซื้อ2องค์ก็500 บาทครับผมวันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆครับผมวันนี้มาไวไปไวนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหมายเลข2ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข2ครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลข2ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข3ครับผม นะครับ นะฮะเก่าๆแบบนี้ครับผม จะเป็นหมายเลข3นะครับ นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับผมอันนี้หมายเลข3ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข4ครับผม นี่ครับ อันนี้2องค์500บาทเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับแต่ถ้าองค์เดียวก็300บาทครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข4นะครับผม นะครับ นะครับอันนี้หมายเลข4ครับผมราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข5ครับผม นี่ครับ นะครับผมอันนี้หมายเลข5นะครับ ด้านหลังครับผม นะครับหมายเลข5ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข6ครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นเกศชัยโยครับผมเนี่ยครับ นะครับอันนี้เป็นหมายเลข6นะครับ นะครับอันนี้หมายเลข6ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผมนะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข7ครับ นี่ครับผมหมายเลข7ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข8ครับผม นี่ครับเป็นสมเด็จเกศชัยโยอีกเหมือนกันครับผมนี่ครับ เป็นหมายเลข8นะ โทรมาสอบถามโทรมา บอกหมายเลขแล้วปิดกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหน โทรทักไลน์กันมาได้ครับผม ครับอันนี้จะเป็นหมายเลข8ครับผม นี่ครับ หมายเลข8ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม นี่ครับ มีตายางวัดนะครับผมลงกุ ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข9ครับ นี่ครับหมายเลข9ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นสมเด็จวัดเกตชโยหมายเลข10ครับผม นี่ครับเนื้อหาเก่าๆ นะครับอันนี้เป็นหมายเลข10นะครับ นี่ครับผมหมายเลข10ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข11ครับผม นี่ครับผมหมายเลข11ครับผม ด้านหลังครับ นี่ครับผมหมายเลข11ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระ หมายเลข12ครับผมนี่ครับ เป็น พระผง หลวงปู่โต๊ะครับผมรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนี่วัดประดู่ชิมพี นี่ครับผมเนื้อหาเก่าๆ นะครับ ด้านหลังครับผมอันนี้เป็นหมายเลข12นะครับ นี่ครับผมหมายเลข12ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข13ครับผมอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมอันนี้เป็นพิมพ์นิยมครับผมนี่ครับ พิมพ์นิยมเลยนะนี่ครับ นี่ครับการตัดช่ออยู่ข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยม พร้อมเลี่ยมกรอบวินเทจครับผมอันนี้ นี่เป็นหมายเลข13ครับผม ด้านหลังครับผม นะครับ เป็นหมายเลข13ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระ10ทัศหมายเลข14ครับผม นี่ครับ เป็นพระ10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับหอมเลี่ยมพลาสติกวินเทจเก่าๆเดิมๆครับผม นี่ครับผม จะเป็นหมายเลข14ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข14ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข15ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม นี่ครับ ครับผมอันนี้หมายเลข15ครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลข 15ครับผม ราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายครับผม เป็นหมายเลข 16ครับผม นี่ครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดเตารีด ออกวัดตอกหมูใช่ไหมครับ นี่ มีโค้ดหมูอยู่ข้างหลัง หรือวัดคอกหมูอะไร ผมก็จำไม่ได้นะครับผม นี่ นี่เป็นหมายเลข 16ครับผม เป็นด้านหลังครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข 16ครับผม ราคา 300 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ